คำควรคิดชีวิตควรรวย สิ่งที่ยากคือสิ่งที่เรายังไม่เคยทำ สิ่งที่เรายังไม่เคยทำคือสิ่งที่ไม่สำคัญพอ ถ้าลงมือทำเมื่อไหร่ไม่มีอะไรยาก และอะไรที่สำคัญมากเราจะอยากทำ ขณะที่คุณบอกว่ายาก มีคนจำนวนมากทำไปแล้ว ขณะที่คุณบอกว่าเป็นไปไม่ได้ มีคนมากมายทำไปแล้ว ขณะที่คุณคิดว่าน่าจะทำเสียที แต่มีคนสำเร็จแล้ว อย่าให้ความคิดฉุดรั้งชีวิตคุณ